สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ทิพย์ก็อยากจะบอกว่าตื่นทันตอนเช้านะคะ แต่ว่าไม่ทันพระที่ใส่หน้าบ้านนะคะกำลังจะปิดประกำลังจะเปิดประตูร้านนะคะ พระก็เดินไปก่อนก็เลยได้มาที่วัดนั่นเองนะคะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้มาแต่เช้ามาวัดแต่เช้าเลยนะคะ มาถวายภัตตาหารเช้ากันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่นะคะภัตตาหารเช้าของที่ <laughs> ง่ายสะดวกรวดเร็วนะคะ และก็นี่บราวนี่ของเพื่อนๆ ของเพื่อนกีนนะคะ ที่ฝากมาส่งมาให้ทานนะคะ เอฟ ซี จากช่องหมอดูนั่นแหละค่ะ <laughs> ช่อง Angel Thip Tarot ก็ส่งขนมบราวนี่มาให้ทิพย์เก้ามาใส่บาตรให้ด้วย จะได้ได้บุญด้วยกันหลายๆต่อนะคะ โอเค วันนี้ถ้าเกิดใครที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะ ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะคะ ไปแล้วกันค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ